ตอบโจทย์ทุกสไตล์งานเหล็กด้วย ทีโอเอ กลิปตั้น สีงานเหล็กสายสตรอง งานเหล็กที่สวยและทนต้องทารองพื้น เพราะรองพื้นช่วยป้องกันสนิมและเสริมการยึดเกาะของสีทับหน้าให้แข็งแรงทนทานยิ่งขึ้น จากนั้นเลือกสีทับหน้า ทีโอเอ กลิปตั้น ทีโอเอ กลิปตั้น ถังดำที่สุดของความเงางาม ทีโอเอ กลิปตั้น ถังแดง ฟิล์มสีกึ่งเงาสไตล์มินิมอล ทีโอเอ กลิปตั้น ถังน้ำเงิน ฟิล์มสีด้าน สายดาร์ก สไตล์ลอฟ มีให้เลือกมากกว่า 1,700 เฉดสีตามสไตล์ที่คุณต้องการ เราจะพาไปดูฟินิชชิ่งทั้ง 3 แบบของ ทีโอเอ กลิปตั้น เมื่ออยู่งาน outdoor แล้วจะให้ความสวยงามแบบไหน